สวัสดีครับเป็นน้องชู efootball mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ 10 แผน formation 4-3-3 ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 ครับหลายคนขอเข้ามาครับอยากได้ formation 4-3-3 ยืนสวยๆเป็นเล่นนะครับบอกเลยว่าแผน formation 4-3-3 เป็นแผนหนึ่งที่สมดุลใน patch นี้นะครับคลิปนี้ขอสัก300ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบ่ายด้วยนะครับ แผนที่จะแนะนำต่อไปนี้ครับการยืนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็จะแนะนำแท็กติกไปด้วยครับไปดูแผนแรกครับเป็นแผนที่ผมชอบใช้นะครับรหัสแผน 1-17-3 กดที่ตัดสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ 1 ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับ17เลือกที่เนชั่นแนลครับแล้วก็3ครับให้พวกเราเลือกที่ทีมชาตินอร์เวย์รหัสแผน 1-17-3 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็ กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-3 ครับถ้าใครเล่นแนะนำนะครับแท็กติก Quick Counter จะจ่าเลยนะครับหรือใครจะแต่งแผน formation 4-1-2-3 ก็แนะนำแผนแบบนี้แล้วก็เลื่อนตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ขึ้นนิดเดียวครับเนี่ยแบบนี้นิดเดียวครับแล้วก็เปลี่ยนจากตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ตรงนี้ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับนะครับมันจะสวยนะครับเป็นอีก formation หนึ่งที่ผม ชอบนำมาเล่นนะครับเนี่ยครับยืนสวยครับไม่ต้องไปแต่งขยับเยอะแยะมากมายด้วยนะครับแท็กติก Quick Counter ทีมชาตินอร์เวย์รหัสแผน 1-17-3 ไปดู formation นี้ครับปีกถากออกไปแล้วก็เซนเตอร์ฟิลด์ถากออกมาด้วยนะครับแท็กติก possession game รหัสแผน 1-17-3-11 ก็ไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ 1 ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับ17เลือกที่เนชั่นแนลครับแล้วก็31เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติสเปนครับรหัสแผน 1 17 3 11 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป นะครับก็จะเป็น formation 4-3-3 ครับความพิเศษของแผนนี้ก็คือปีกจะถ่างออกมาแล้วก็กลางเซนเตอร์มิดฟิลด์ตรงนี้มันจะถ่างครับเป็นแผนที่สมดุลอีกแผนหนึ่งที่ผมชอบเล่นนะครับเทคนิค possession game ครับทีมชาติสเปนรหัสแผน 1 17 3 11 ไปดู formation นี้ครับแท็กติก possession game แล้วก็ quick counter อันนี้จะเป็นลักษณะปีก จะยืนไม่ห่างกับเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับรหัสแผน 267 กดไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ 2 ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ต่อไปครับ 6 เลือกที่ other ครับเข้าไป แล้วก็ 7 ครับให้พวกเราเลือกที่สโมสรลอนดิน่า EC ครับรหัสแผน 2 6 7 กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-3-3 อีกแผนหนึ่งครับถ้าใครจะเล่นก็แนะนำแท็กติก possession game ก็ quick counter ครับเนี่ยปีกตรงนี้แล้วก็กลางตรงนี้จะยืนไม่ห่างกันครับรหัสแผน 267 ครับจัดไป ไปดู formation นี้ครับกลางเรียงกันมีกลางรับ 1 ตัวหลัง 4 หน้า 3 ปีกทางครับแท็กติก quick counter จะจ่าเลยรหัสแผน 514 ก็ไปที่ตาสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 5 ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกา ต่อไป 1 ครับเลือกที่เนชั่นแนลครับ แล้วก็ 4 ครับให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติอียิปต์ครับรหัสแผน 5 1 4 กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-3-3 ครับนี่ครับปีก 2 ข้างครับแล้วก็กลางเรียงกันมีกลางรับ 1 ตัวครับหลัง 4 formation 4-3-3 แท็กติก quick counter ทีมชาติอียิปต์รหัสแผน 5 1 4 ครับไปดูแผนนี้ครับ เป็น formation 4-3 ครับปีกจะยืนสูงนิดนึงครับแท็กติกเอาไว้แล้วก็ long ball counter รหัสแผน 5 1 5ก็ไปที่ทางสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 5 ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกา ต่อไป 1 ครับเลือกที่เนชั่นแนลครับแล้วก็ 5 ครับให้เลือกที่ทีมชาติเซเนกัลครับรหัสแผน 5 1 5 กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-3-3 ครับนี่ครับกลางจะรับลึกนิดนึงครับแล้วก็ปีกยืนสูงนิดนึงนะครับแท็กติกเอาไว้ แล้วก็ long ball counter ครับรหัสแผน 515 ทีมชาติเซเนกัลครับไปดู formation 4-3-3 ที่กลางจะยืนชิดกันแล้วก็เรียงกันนะครับแท็กติกเอาไว้รหัสแผน 5 1 10ก็ไปที่ทางสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 5 ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกา ต่อไป 1 ครับเลือกที่เนชั่นแนลครับแล้วก็ 10 ครับให้พวกเราเลือกที่ทีมชาตินี้ครับทีมชาติไอวอรี่โคสต์ครับรหัสแผน 5 1 10 กดดันไป back กลับ ไปดูยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-3-3 ครับนี่ครับการเรียงกันจะยืนชิดกันกว่าแผนก่อนหน้านี้นะครับปีก 2 ข้าง แท็กติก เอาไว้นะครับเปิดวงเกมมิ่งรหัสแผน 5 1 10 ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ครับไปดูแผนนี้ครับใครชอบปีกโคตรทางออกมาเลยนะครับ แนะนำแผนนี้นะครับแท็กติก long ball แล้วก็ long ball counter ครับรหัสแผน 3 5 2ก็ไปที่ตาสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 3 ตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ต่อไป 5 ครับเลือกที่ National ครับแล้วก็ 2 ครับให้เลือกที่ทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับรหัสแผน 3 5 2 ก็ดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-3 ครับนี่ครับใครชอบริมเส้นครับรับแน่นๆสวนกลับตึงๆครับเทคนิค long ball แล้วก็ long ball counter แนะนำทีมนี้ครับทีมชาติสหรัฐอเมริการหัสแผน 3 5 2 ครับไปดู formation นี้ครับปีกยืนไม่ห่างกับการครับเทคนิคเอาไว้รหัสแผน 5 1 12ก็ไปที่ตัดสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 5 ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกา ต่อไป 1 ครับเลือกที่ National ครับแล้วก็ 12 ให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติแคเมรูนรหัสแผน 5 1 12 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-3 ครับแท็กติกเอาไว้จัดจ่าเลยครับทีมชาติแคเมรูนรหัสแผน 5 1 12 ครับไปดู formation 4-3 กลางจะยืนสูงนิดนึงครับไม่ใช่ปีกไม่ใช่กลางครับปีกนะครับไม่ใช่กลางนะครับแท็กติกเอาไว้แล้วก็ quick counter รหัสแผน 1 17 18 ก็ไปที่ตัดสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 1 ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับ17 เลือกที่ National ครับแล้วก็ 18 ครับให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติสโลวาเกียครับรหัสแผน 1 17 18 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปเป็น formation 4-3-3 ครับนี่ครับปีกกับกลางจะยืนทางนิดหนึ่งครับแท็กติกเอาไว้แล้วก็ quick counter ทีมชาติสโลวาเกียรหัสแผน 1 17 18 ครับไปดูแผนนี้นะครับแผนนี้ก็คือกลางชิดกันแล้วก็ปีก2ข้างรหัสแผน 272ไปที่ตัดสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 2 ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาต่อไป 7 ครับเลือกที่ National แล้วก็ 2 ครับให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติโคลัมเบียครับรหัสแผน 272 ก็ดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-3 ครับที่กลางเรียงกันแล้วก็ชิดกันครับแท็กติก possession game แล้วก็ long ball counter รหัสแผน 272 ทีมชาติโคลัมเบียครับไปดูอีกแผนหนึ่งนะครับ เทคนิค quick counter กลางจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ทั้งหมดเลยรหัสแผน 277ก็ไปที่ตัดสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 2ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ต่อไป 7 ครับเลือกที่เนชั่นแนลแล้วก็ 7 ครับเลือกที่ทีมชาติปารากวัยรหัสแผน 2 7 7 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation 4 3 3 ครับตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ทั้งหมดเลยครับแท็กติก quick counter จะจ้าเลยเทคไม่ใช่แท็กติกครับรหัสแผน 2 7 7 ทีมชาติปารากวัยครับไปดูแผนนี้ครับปีกยืนไม่ห่างกับกลางแท็กติก possession game นะครับรหัสแผน 4 6 14 กดที่ตาสโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ4ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียต่อไป 6 ครับเลือกที่ AFC แชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็ 14 ให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติไม่ใช่ทีมชาติครับสโมสรปซิบิลิต FC รหัสแผน 4 6 14 ก็ดันไปแบ็กกลับไปดูการยื่นของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation 4 3 3 ครับแท็กติก possession game นะครับรหัสแผน 4 6 14 ครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ 10 แผน formation 4 3 3 ยืนสวยๆประจำสัปดาห์นี้ครับเป็นแผนหนึ่งที่หลายคนชอบใช้แล้วก็นำมาแต่งแผน formation 4 1 2 3 นะครับ ถ้าใครอยากได้แผนแบบไหนลักษณะไหน หรืออยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเราดูทุกคนนะครับโอเคนะครับสคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ